สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ เมื่อวานนี้ราคาก็ปิดบวกขึ้นมานะ แต่ยังปิดบวกขึ้นมาโดยที่ยังอยู่ต่ำกว่าบริเวณแนวต้านอยู่นะครับ ในระหว่างวันเมื่อวานเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะทำ swing high อยู่ประมาณ สี่หมื่น เอ่อ เมื่อวานเนี่ยขึ้นไปประมาณ สี่หมื่นแปดร้อย กว่าๆนะครับ ก่อนที่จะกลับตัวลงมาปิดอยู่ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ส่งผลให้ภาพรวมเนี่ยยังยังเป็นการปรับตัวอยู่ต่ำกว่าแนวต้านอยู่นะครับ ยังไม่ยังไม่มีลักษณะของการจอเบรก เพราะว่าในระยะสั้นเนี่ยจะเห็นว่าน่าจะติดเป็นลักษณะโซนโซนแนวต้านร่วมตรงนี้ในระยะสั้นเนี่ยเนี่ยนะครับโซนเนี้ยนะครับ ก็ถ้าไปตีโซนนะครับ จะได้โซนแนวต้านร่วมเนี่ยนะครับ อยู่ประมาณ ดูจากการฟอร์มตัวที่เกิดขึ้นนะ จะอยู่ประมาณเฉลี่ยเฉลี่ย แถวแถวประมาณ สามหมื่นแปดพัน อ่ะ สามหมื่นเก้าพัน เก้าตีว่า สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ถึงประมาณ สี่หมื่นสองพัน นะ ในระยะสั้นนะครับ ในขณะที่ ตัวแนวต้านตรงนี้มันมีการ cover ด้วยโซนแนวต้านในภาพใหญ่อีกทีหนึ่งอยู่ประมาณ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ถึง สี่หมื่นสี่พัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะยิ่งเป็นการ confirm ได้ได้ชัดขึ้นว่าตรงบริเวณโซนแนวต้านด้านบนตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีนัยยะสำคัญนะครับ หลังจากที่ระยะสั้นก็มีการพยายามที่จะขึ้นไป test หลายรอบนะนะ ก็โดนทุบลงมานะครับ ตรงนี้ก็ติด ตรงนี้ก็ติดนะครับ แล้วก็มีการฟอร์มตัวเป็นกรอบแนวต้านขยับแคบลงมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมก็ยิ่งยิ่ง confirm ได้ว่าถ้าจะกลับขึ้นไปได้ในระยะกลางถึงระยะยาวนะ จะต้องมีการเบรกขึ้นไปเกิน สี่หมื่นสี่พัน ได้เพื่อเพื่อเคลียร์นะครับ ทั้งในส่วนของแนวต้านที่มันฟอร์มตัวขึ้นมาใหม่ในระยะสั้นถึง แล้วก็แล้วก็แนวต้านที่ อ่า เป็นโซนแนวต้านในระยะยาวนะที่ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เบรก สี่หมื่นสองพัน ขึ้นไปก็อาจจะยังไม่ชัวร์สักเท่าไหร่นะ ผมมองว่า สี่หมื่นสี่พัน ไปเลยจบๆนะครับ จะได้จะได้ดึง potential กลับมาได้แบบชัดเจนนะนะครับ อ่าโอเคนะครับ ทีนี้จริงๆเมื่อวานเนี่ยการปรับตัวปิดบวกเมื่อวานก็ถือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ยังเคลียร์เรื่องของสัญญาณ reject ของแท่งเมื่อวันซืนไปได้นะ ก็เคลียร์ทิ้งกันไปว่าว่าอ่าราคาในในเรื่องของ volume แรงขายที่เข้ามาในระยะสั้นเนี่ยก็ถูกเคลียร์ทิ้งกันไปเพราะว่าเมื่อวานก็ยังปิดบวกขึ้นมาได้นะครับ ไม่ได้เป็นการปิดลบต่อเนื่องแต่ว่าแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยยังมีในระยะสั้นเราเห็นว่าเนี่ยตัวไส้เทียนที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ระยะสั้นมันจะเป็นลักษณะของการเทขายลงมาในระยะสั้นนะเป็นแรงเทขายลงมาในระยะสั้นก่อนจบวัน เพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยมันจบวันด้วยด้วยด้วย volume ที่ปรับตัวปิดลบลงมานะครับ ก็เลยทำให้วันนี้ เราอยู่ต่ำกว่าแนวต้านด้วยเลยทำให้วันนี้มีโอกาสที่จะ ปรับตัวย่อลงมาต่อได้อยู่นะครับทีนี้ ถ้าวันนี้มันปิดลบนะครับเป็นแท่งปิดลบลงมาแบบนี้ก็จะกลายเป็นว่าวันนี้ก็จะเข้ามาเคลียร์ตัว volume แรงขายเอ้ยแรงซื้อที่เข้ามาเมื่อวานอีกนะครับก็ทำให้ช่วงนี้นะครับยังยังราคาเนี่ยยังดูติดติดอยู่ต่ำกว่าแนวต้านนะแล้วก็ดูดูแล้ว volume ยังไม่พอที่จะทำให้ราคาเนี่ยมันเบรกขึ้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังติดติดอยู่แบบนี้ก็ให้ระวังในเรื่องของการให้มองในแง่ของเป็นการสะสมแรงปรับฐานในระยะสั้นไปก่อนโดยอาจจะสวิงระหว่างโซนแนวต้านตรงนี้แถวๆประมาณ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นสองพัน เนี่ยถึงประมาณ สามหมื่นสามพันแปดร้อย ประมาณนี้เนาะนะครับก็ถ้ายังติดติดอยู่ด้านบนก็เดี๋ยวระยะยาวยิ่งจะทำให้มีโอกาสที่จะซึมย่อลงมา ทดสอบแนวรับ ด้านล่างได้อีกรอบหนึ่งนะครับโดยรวมก็คิดว่าอาจจะมา rebound สะสมแรงกันตรงระยะฐานแนวรับอีกรอบหนึ่ง เพื่อสะสมแรงในการกลับขึ้นไปแล้วเบรกแนวต้านอีกรอบหนึ่งนะครับถ้ามันยังเบรกไม่ได้ในในเร็ววันนี้นะก็ประมาณนี้โดยรวมก็ ตราบใดที่ราคายังอยู่ต่ำกว่า สี่หมื่นสี่พัน ผมมองว่ายังเป็นยังยังเป็นลักษณะของการ มีโอกาสที่จะอาจจะเป็น sideway นะครับแล้วก็สะสมแรงไปก่อนที่บริเวณโซนแนวรับ นะครับประมาณนี้นะก็แต่ถ้ามันไม่หลุดไปต่ำกว่าสามแต่ต้องไม่หลุดไปต่ำกว่า สามหมื่น นะแต่ถ้าหลุดไปต่ำกว่า สามหมื่น เนี่ยก็จะมองว่าระยะสั้นก็ปรับฐานไม่ได้แล้วก็เป็นจบด้วยการพักตัวแล้วก็ที่ผ่านมาก็คือกลายเป็นการพักตัวแล้วลงต่อนะครับอันนั้นก็จะเกิด panic sell อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ถ้ายังเนี่ยยังยื้อๆกันอยู่แถวเนี้ยติดอยู่แถวๆไม่เกิน สี่หมื่นสองพัน แต่ย่อลงมาก็ไม่เกินแบบ สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นสามพันแปดร้อย อะไรประมาณนี้ก็มองว่าเป็นลักษณะของการสะสมแรงกันไปนะครับแต่ถ้าเริ่มหลุดไปต่ำกว่า สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นสามพันแปดร้อย เนี่ยก็จะเริ่มเสียทรงมาแล้วแต่ต้องรอลุ้นก่อนว่าจะหลุด สามหมื่น ไหมถ้าไม่หลุด สามหมื่น ก็อาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามายื้อๆไว้ได้แต่ถ้าหลุดเกินไปผมคิดว่าน่าจะ panic sell นะครับส่วนถ้าจะกลับตัวได้ในระยะยาวก็ต้องเบรกเกิน สี่หมื่นสี่พัน ไปให้ได้ก่อนนะประมาณนี้ช่วงนี้ก็เป็นลักษณะของการ รอนะรอจังหวะการเบรกแนวต้านถ้ายังเบรกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวก็อาจจะย่อลงมาให้ทยอยเก็บของเพิ่มกันได้นะครับแต่ถ้าหลุดไปต่ำกว่า สามหมื่น ผมแนะนำให้คัดออกนะครับมันมันมีโอกาสที่จะ panic ได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะบานปลายนะประมาณนี้โอเคนะครับก็นี้ก็เป็นภาพรวม บี ที ซี ประจำวันนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปกด Subscribe ใน YouTube ให้ผมหน่อยนะครับนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวคืนนี้มาเจอกันในไลฟ์ต่อเหมือนเดิมนะประมาณสักทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.